สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายบ้านในโครงการสีวลีสันกำแพงนะคะ อยู่ในตัวเมืองค่ะ ใกล้กับสี่แยกบวกโคกออกมาเพียง 600 เมตร มาเส้นสันกำแพงสายเก่านะคะ อยู่ฝั่งซ้ายมือ ในโครงการจะมีทั้งคลับเฮ้าส์สระว่ายน้ำฟิตเนส แล้วก็ยามรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมงค่ะ ตัวบ้านนะคะสร้างบนเนื้อที่ 56 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 137 ตารางเมตร ในตัวบ้านนะคะจะมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ บ้านหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ หลังนี้การเดินทางสะดวกนะคะ ใกล้ทั้งห้างพรอมเมลาดา ใกล้สถานีรถไฟอาเขต โรงพยาบาลบิ๊กซีแมคโคร ห่างจากสนามบินเชียงใหม่เพียง 10 กิโลค่ะ เหมาะสำหรับอยู่อาศัยนะคะ หรือปล่อยเช่าก็ได้เรทสูงค่ะ เริ่มตั้งแต่ 15,000 บาทถึง 25,000 บาทต่อเดือน ครัวมีฮูดดูดควันนะคะ มีตู้ชั้นเก็บของ ซิงค์ล้างจาน แล้วก็ด้านหลังต่อเติมเพิ่มนะคะ เป็นครัวนอกค่ะ บริเวณรอบบ้านนะคะ ก็ต่อเติมชายหลังคาออกมา แล้วก็กั้นตรงทั้งกำแพงตรงรั้วเรียบร้อยไว้หมดแล้วนะคะ ใต้บันไดนี้จะเป็นห้องน้ำรวมค่ะ ขึ้นมาชั้น2นะคะ ก็จะมี 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำด้านนอก แล้วก็ห้องน้ำใหญ่ ห้องนอนใหญ่จะมีห้องน้ำในตัว 1 ห้องค่ะ ห้องนอนทุกห้องติดแอร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดม่านไว้แล้วทุกบานนะคะ พวกตู้เสื้อผ้าที่อยู่ในห้องนี่คือให้หมดเลย สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ